เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม มีไส้ จำโค้ดตัวนี้ไว้นะครับ โค้ดตัวนี้เป็นโค้ดนิยมนะครับ แล้วเหลี่ยมตอกเนี่ยเขาจะตอกพอดิบพอดีเลย ผิวพระนะครับมันจะเป็นมะละนะครับเนี่ย มันจะเป็น มะละมันจะเป็น ไม่เรียบอ่ะเข้าใจไหมครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้ นี่ผมเอาของทีเด็ดมาให้ดู นี่ครับเป็นพระหายากนะเป็นพระหายากเป็น พบเจอยากนะ สร้างไม่เยอะนะครับนี่คือสุดยอดของพระเครื่องของเจ้าคุณนอนะ เขาว่าสร้างไม่เยอะสร้างน้อยครับทองคำสร้างน้อยเป็นเนื้อทองคำทั้งคู่เลยเดี๋ยวมาให้ดูกัน นะครับอ่ะเดี๋ยวดูก่อนปึ๊บแกะได้ไหม แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแกะนิดนึง นี่แกะได้ นี่ โอ้โหอันนี้โชคดีจังนี่ นี่ ปึ๊บอ้าวแกะดูครับ นี่คือพระเจ้าคุณนอนะครับพระเจ้าคุณนอซึ่งต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าเป็นพระหายาก ในยุคนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ เนื้อทองคำแบบนี้ยิ่งหายากนะหาดูยากแล้วก็ มูลค่าสูงแล้วก็แพงแต่อดีตนะ คือพระเจ้าคุณนอต้องบอกก่อนเราต้องรู้ก่อนว่าเป็นพระที่เขานิยมแต่อดีตนะครับ นิยมแต่อดีตเพราะนั้นมันก็เลยจำนวนกัน มีครอบครองเนี่ยต่างหวงแหนนะและของปลอมก็เยอะนะครับ เดี๋ยวดูทีละองค์ดีกว่านะดูองค์นี้ก่อนนะครับ องค์นี้รู้สึกจะกันน้ำเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ องค์นี้น่าจะกันน้ำนะเดี๋ยวแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกะออกมา เดี๋ยวแกะออกมาแกะมาดูนะครับใจไปเลย นะครับ โอ้ พระเจ้าคุณนอนี่นานๆจะได้เอามาให้ดูนะจริงๆแล้วพระเจ้าคุณนอนี่น่าเล่นนะ สมัยก่อนผมเล่นพระเนี่ยหลวงเจ้าคุณนอแพงกว่าปู่โต๊ะนะ แพงกว่าเยอะๆเลยด้วยโอ้นี่กันน้ำไว้อ่ะ นี่กันน้ำไว้แต่ก็เห็นเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวส่องให้ เห็นนะแต่เห็นนะกันน้ำไว้แต่เห็น เห็นนะครับเห็นรายละเอียดนะครับอ่ะ เดี๋ยวดูนะครับ เวลาเราหยิบขึ้นมาครับรุ่นนี้ของปลอมเหมือนมากนะครับเพราะฉะนั้นดูสิ่งแรกเลยดูพิมพ์ความคมชัดก่อน นี่ ความคมชัดก่อนอันนี้ก็เรียกว่าใบโพ13นะครับใบโพ13เนี่ยก็จะเขียนด้านล่างไว้เลยว่า2513นะครับใบโพ13รุ่นนี้มีเนื้อ มีอยู่3เนื้อที่ผมเคยเห็นนะครับก็คือเนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวะนะครับเนื้อนวะที่จะจำนวนมากหน่อย เวลาเราดูนะครับรุ่นนี้เนี่ยเมื่อก่อนนี้เวลาดูตรงนี้เลยนี่ดูหน้าเลย ของเก๊นี่จะตื้นนะครับของแท้นี่หน้าจะนูนลึกเลยนะครับ เป็นนูนลึกเลยนะครับแล้วพระตระกูลใบโพเนี่ย นะครับตระกูลใบโพแบบเนี้ยส่วนมากจะถอดแบบมาจากเจ้าคุณหนอทั้งนั้นนะครับ แล้วบนพื้นใบโพธิ์เนี่ยเขาจะเขียนว่าสุโขวิเวโกนะครับแล้วก็จะ มีพศอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นพระหล่อฉีดนะครับคือหล่อแบบฉีดนะครับหล่อสมัยใหม่นะครับ พศนี่ชัดนะครับต้องลึกนะครับก้านโพพวกนี้ต้องคมชัดเลยนะครับ คมชัดลึกเลยนะครับเนี่ยคมชัดลึกรายละเอียด นะครับหน้าตานี่ลึกเลยแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับพระรุ่นนี้เนี่ยเขาหล่อฉีดเพราะหล่อฉีดเนี่ยธรรมชาติของหล่อฉีดเนี่ยผิวพระนะครับมันจะเป็นมะระนะครับเนี่ย มันจะเป็น มะระมันจะเป็น ไม่เรียบอ่ะเข้าใจไหมครับเนี่ยสังกติพวกนี้มันจะไม่เรียบนะมันจะต้องเป็นมะระมะระอย่างเงี้ยผิวจะเป็นมะระ และที่สำคัญที่สุดคือโค้ดนะครับเขาจะมีโค้ดตอกอยู่ด้านนี้ นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูนี่ โค้ดนี่เขาตอกด้านนี้เดี๋ยวผมชี้ไปนี่ตรงนี้เป็นโค้ดตอกนะครับ เป็นโค้ดตอกนะครับ มันมีโค้ดแบบที่โค้ดมี2แบบมีแบบมีไส้กับไม่มีไส้ แต่เขาจะนิยมโค้ดแบบมีไส้นะครับเนี่ยแบบนี้ นี่เห็นไหม มีไส้คือไส้ตรงไหนครับนี่ ไส้ตรงนี้ครับ ตรงกลางยันนะครับเนี่ยตรงปลายที่ผมชี้นะครับมันจะมีเส้นตรงนี้ขึ้นไปทะลุขึ้นไปเลย เป็นไส้นะครับเป็นไส้เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม มีไส้ จำโค้ดตัวนี้ไว้นะครับ โค้ดตัวนี้เป็นโค้ดนิยมนะครับ แล้วเหลี่ยมตอกเนี่ยเขาจะตอกพอดิบพอดีเลย นะครับจะเหลี่ยมตอกเขาจะตอกแบบพอดีพอดีเลยแล้วเราสังเกตนะตรงนี้มันจะคล้ายๆรอยที่เขาพิง นึกภาพไหมครับเขาจะเอาโค้ดเนี่ยมาพิงตรงนี้เพื่อจะทำให้มันจังหวะการตอกมันตอกลงไปได้ตรงนี้มัน เนี่ยถ้าใครสังเกตนะตรงแขนเนี่ยมันจะคล้ายๆมีรอย มีรอยเนี่ยมีรอยเดี๋ยวเพื่อนๆดู มือรอยเหมือนรอยโดนนิดๆนะโดนเหลี่ยมโค้ดตอก ตรงนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยเขาจะมาพิงตรงนี้แล้วตอกมันก็เลยทำให้ ตรงนี้นะครับ เหมือนผมจะตอกเนี่ยผมเอาโค้ดมาพิงตรงนี้เนี่ย ผมเอาโค้ดมาพิงตรงนี้นะปึ้งลงไปเนี่ย ตึ้งลงไปเนี่ยมันก็เลยทำให้ตรงนี้ ส่วนมากจะเป็นรอยแบบนี้เนี่ย อันนี้ผมคิดเองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ผมเห็นเกือบทุกองค์เนี่ยตรงนี้ นะครับ เนี่ยข้างๆเนี่ยนะ เป็นรอยนะ คือผมไม่รู้ว่าผมคิดเองหรือเปล่านะแต่ผมเห็นมีทุกองค์นะ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ผมใช้ดูนะ แล้วในโค้ดเนี่ยมันก็จะมีเส้นนะครับมันก็จะมีเส้น เนี่ยเป็นเส้นผ่านะครับเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปชัดๆให้ดูอีกทีนะ เดี๋ยวจะถ่ายรูป ให้ดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับเห็นเส้นเนาะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมีเส้นผ่าไหมครับ เส้นผ่าตรงกลางเลยไหมครับ โค้ดสำคัญนะครับและรายละเอียดองค์พระ พวกนี้ลึกมากนะครับกล้าม นะครับแขนนี่เป็นกล้ามๆเลยนะ แล้วลึกมากซอกเซิร์กพวกนี้ลึกมากนะครับต้องเป็นหล่อฉีดนะครับ และชนวนก็จะมีชนวนไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ มาตัดชนวนออกนะครับ ตัดชนวนออกแล้วก็ แต่งนะครับแต่งตะไบนะครับแต่งตะไบ นะครับเจียนะครับ เจียตรงนี้ นะครับ นี่คือหลักของการดูนะครับหลักของการดู นะครับอันนี้ก็คือ เหมือนกันรุ่นเดียวกันแต่แหมแต่นี้เลี่ยมพลาสติกไว้สิ กันน้ำไว้สิ กันน้ำไว้นะ ครับเขาดูโค้ดแกะเลยดีกว่า แกะได้ไหมวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แกะเลยอ่ะผมแกะให้เลย ไหนๆก็จะดูแล้วนี่ ไม่ต้องกลัวหรอกผมหัวใจไม่ต้องกลัวครับถ้าเพื่อนๆสมาชิกดูของผมเนี่ย เป็น Facebook เดียวที่เวลา มีพระเอามาสอนแล้วผมแกะให้ดูเลยนะครับแกะให้จะๆไปเลย นะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นไง คือบางที มันไม่จะไงจะเห็นจะไปเลย นะครับเพื่อนๆจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงอ้าวนี่อ่ะ แกะมาแล้วนี่แกะมาอีกองค์หนึ่งอ่ะ นี่อ่ะ นะครับชัดนะชัดเลยนะเห็นไหมพื้นเนี่ยตรงสังกติตรงอะไรเนี่ยจะเป็นผิวมะละ มันเป็นหล่อฉีดนะครับลึกเห็นไหม แล้วลึกเห็นไหมครับลึกคมลึกนะครับ แล้วก็มีโค้ดนะครับนะนี่เนี่ยเห็นไหมผมไม่ได้สั่งคือผมไม่ได้คิดไปเองนะ เป็นทุกองค์เลยนะไอ้ตรงเนี้ยเหมือนเขาพิงอ่ะเหมือนมันพิงเงี้ย พิงไว้อ่ะพิงอ่ะพิงแล้วต่อโค้ดอ่ะมันก็จะเป็นรอยอยู่ตรงเนี้ย อันนี้ผมสังเกตเองนะครับ ผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่เป็นทุกองค์เลยด้วย เนี่ยเป็นทุกองค์เลย นะครับโอ้โหแล้วโค้ดนี่คมนะโค้ดนี่ เส้นนี่เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะโอ้โหเห็นไหม เส้นผ่านี่คมมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมีดอกจันอยู่ดอกหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆดูนะดอกจันนี่เป็นดอกจันหล่อนะ เป็นหล่อนะตรงนี้นะ มุมเนี้ยบางทีบางท่านอาจจะไม่ได้สังเกตนะเนี่ยตรงนี้ชัดๆนะครับดอกจันตรงนี้ชัดๆของแท้ต้องชัดๆคมๆอย่างนี้เห็นไหม ดอกจันเนี่ยนะ ตรงมุมนี้นะ บางเพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่ได้ดูนะครับ ไม่ได้ดูนะครับนี่ เห็นไหม คมๆเห็นไหม อันนี้ไม่ได้ตอกนะนี่เป็นที่หุ่นแม่พิมพ์นะครับเป็นที่หุ่นแหวกนะครับ นะครับ เป็นที่หุ่นแบตนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครมีแบบนี้ก็ สามารถปล่อยผมเช่าได้นะพระแบบนี้องค์หนึ่งแพงนะองค์หนึ่งหลายๆแสนนะ หายากแล้วก็หายากมากนะครับเป็นเนื้อทองคำ ปี2513นะ สวยๆแบบนี้ก็สามารถส่งไลน์มาดูได้นะที่ ID Line TONE8888 นะครับ นะครับ TONE8888 นะครับใส่ at sign ด้านหน้าด้วยนะครับก็ส่งมาได้นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณสักเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับดูแลสุขภาพกันด้วยครับสวัสดีครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ Line @tone8888 TONE8888 พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ สนใจติดต่อโฆษณาโทร 02 195 9999